สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาดูเกี่ยวกับเรื่องของการงาน แล้วก็จะดูเกี่ยวกับเรื่องของการเงินล้วนๆเลยนะ ให้กับทุกๆลัคนาราศีเลยค่ะ เราจะเช็ค2เรื่องนี้เป็นหลักนะการดูในคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูค่ะ ชาวธนูท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดในลัคนาราศีธนู ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือว่ายังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้นะคะผู้ที่เกิดในราศีธนูนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมจนถึงวันที่ 15 มกราคมโดยประมาณนะคะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีธนูว่าเรื่องของการงานและเรื่องของการเงินในเดือนมีนาคมปี 2564 นี้จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูคะ สมัยขอเกริ่นแบบนี้นะว่าในเดือนมีนาคมนี้เนี่ยมันจะมีหลายๆเหตุการณ์เลยที่คุณจะต้องคิด ที่คุณจะต้องตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงาน เรื่องของเงิน เรื่องของครอบครัว หรือเรื่องของความรักก็ตามแต่นะคะ แต่ในคลิปชุดนี้สมัยขออนุญาตพูดถึง2เรื่องหลักๆ นั่นก็คือเรื่องงานและเรื่องเงินนะ เราไปดูที่เรื่องแรกกันก่อนค่ะ นั่นก็คือเรื่องของการงานนะคะโดยภาพรวมแล้วนะในเดือนมีนาคมปี 2564 นี้ ชาวลัคนาราศีธนูคะคุณจะมีโอกาสได้ข้องเกี่ยวกับงานพิเศษ หรืองานใหญ่ๆ หรือการทำงานร่วมกับองค์กรใหญ่ๆ ก็เป็นไปได้นะคะ ทำงานร่วมกับองค์กรดัง องค์กรที่มีชื่อเสียงรวมถึงบริษัทต่างชาติมีเกณฑ์เป็นไปได้ค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยเดิมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยุ่งเกี่ยวกับเรื่องงานอยู่แล้วนะ บางคนไม่ค่อยมีเวลาได้พักผ่อน ไม่ค่อยมีเวลาได้ท่องเที่ยวประกอบกันกับเดือนนี้นะคะ มีงานใหม่ มีงานหนัก มีโปรเจกต์ใหม่เข้ามาอีก ยิ่งจะเพิ่มความยุ่ง ยิ่งจะเพิ่มความหนัก และเพิ่มความเหนื่อยให้กับตัวคุณได้ค่ะ แต่ชาวลัคนาราศีธนูคะ คุณไม่ต้องห่วงนะ งานยิ่งมากเท่าไหร่ เงินก็ยิ่งมากเท่านั้นตามไปด้วยค่ะ แปรผล เขาเรียกว่าแปรผันตรงตามกันไปเลยนะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้ตัดสินใจเรื่องของการงานค่ะ โดยเฉพาะชาวธนูท่านใดนะคะ ที่ต้องทำงานใหญ่ๆนะคะ ต้องพยายามรอบคอบให้มากเลย การตัดสินใจในเรื่องของการงานแต่ละครั้ง ให้พยายามปรึกษาคนรัก ให้พยายามปรึกษาคู่ภรรยา คู่สามีหรือครอบครัวนะคะ บางคนมีคู่หุ้นส่วนคู่ partner ก็ต้องพยายามปรึกษาให้หมดเลย รวมถึงมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขามีประสบการณ์มากกว่าคุณ ก็สามารถเข้าไปขอคำแนะนำปรึกษาได้นะ เพื่อลดอุปสรรคเพื่อลดปัญหาแล้วก็เพื่อที่จะได้แนวทางแนวคิดกลับมาด้วยค่ะ ในเดือนมีนาคมนี้เนี่ยการตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของงานเนี่ยอาจจะมีมากกว่า1ครั้งนะคะ สมัยต้องบอกไว้เลยอาจจะบางทีเนี่ยคือการอะไรที่เราจะต้องตัดสินใจเราค่อนข้างเครียดเราค่อนข้างกังวลกับมันนะคะ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆตั้งสติให้รอบคอบนะคะ ค่อยๆดูไปทีละเรื่องแบบนี้จะดีกว่านะในชาวลัคนาราศีธนูนะคะที่ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจเป็นเจ้าของกิจการนะคะ ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเข้ามาในเดือนมีนาคมนี้ เช่นเดียวกันนะ อาจจะเป็นการลงทุนอาจจะเป็นการต่อยอดนะ หรืออาจจะเป็นการใช้ความคิดสร้างสรรค์ที่ค่อนข้างเยอะหน่อยสำหรับบางคนที่เป็นฟรีแลนซ์นะคะ ต้องวางแผนกันให้ดีๆนะคะ โดยภาพรวมแล้วการงานขยับไปได้ด้วยดีค่ะ การค้าการขายต่างๆ สามารถหมุนไปได้งานใดที่ชาวลัคนาราศีธนูจะต้องทำเกี่ยวกับการเจรจาติดต่อประสานงานต่างๆ จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ และชาวธนูท่านใดที่เป็นเซลล์หรือเป็นนายหน้านะคะ สมัยต้องบอกเลยว่าในเดือนนี้มีโอกาสที่คุณจะทำยอดขายได้มากขึ้นกว่าเดือนที่ผ่านมาด้วยซ้ำนะ แต่ถามว่ามันปังที่สุดเลยไหมมันไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ แต่มีเกณฑ์ที่จะทำยอดขายได้มากกว่าช่วง1เดือนหรือ2เดือนที่ผ่านมานั่นเองค่ะในเดือนมีนาคมนี้ชาวธนูมีโอกาสที่จะได้ทำงานใหม่ๆด้วยนะคะ อาจจะเป็นงานที่ตัวเองถนัด งานที่ตัวเองชอบ หรืองานที่ตัวเองมีทักษะ อยู่แล้วนะ อาจจะเป็นทักษะพิเศษอย่างเช่นการทำขนม การทำผม การทำสปาทำเล็บอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะมีจ็อบเล็กจ็อบน้อยเรื่องเหล่านี้เข้ามาหรืออาจจะจริงจังก็เป็นไปได้นะสำหรับชาวธนู บางคนทำงานประจำเป็นพนักงานบริษัทอยู่แล้ว ก็หาเวลาว่างช่วงเย็นนะคะ มาเปิดกิจการตรงนี้จ้างลูกน้องจ้างพนักงานมาดูแล้วคุณเข้าไปควบคุมงาน บริหารจัดการเวลาให้ดีมีโอกาสลงตัวและมีโอกาสที่จะได้รายได้จากงานเสริมมาเป็นกอบเป็นกำเลยนะคะ ต้องเรียกว่าแสดงความยินดีด้วยคุณมีลู่ทาง คุณมีโอกาสนะคะ ก่อนหน้านี้สำหรับชาวลัคนาราศีธนูค่อนข้างจะวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของคนค่ะ มีคนเข้ามาติฉินนินทา มีคนแทงข้างหลัง มีคนไม่หวังดี มีคนใส่ร้ายป้ายสีชาวลัคนาราศีธนูในช่วงที่ผ่านมานะ แต่ในเดือนมีนาคมนี้เกณฑ์เหล่านั้นจะขยับดีขึ้นค่ะ บางคนก็ดีถึงขั้นหมดไปเลย ไม่มีใครมาใส่ร้ายป้ายสีแล้ว กลุ่มคนเหล่านั้นกลับกลายมาเป็นมิตร กลุ่มคนเหล่านั้นอาจจะมีการย้ายแผนกย้ายตำแหน่งออกไป หรือกลุ่มคนเหล่านั้นอาจจะเงียบปากไปเองก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะนะก็โดยรวมแล้วเนี่ยภาพรวมของเรื่องของงานเนี่ยสมัยไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูโดยภาพรวมแล้วจะสามารถเอาตัวรอดได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ต่อมาเรามาดูที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูอย่างที่สมัยบอกไปนะในเดือนนี้มีโอกาสใช้เงินเกี่ยวกับการลงทุนเกี่ยวกับการต่อยอดนะคะสำหรับใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรือกิจการนะใครที่ทำการค้าการขายก็อาจจะต้องหมุนเงินมากหน่อยในช่วงนี้นะคะและบางคนที่เป็นชาวลัคนาราศีธนูในเดือนนี้อาจจะมีธุรกรรมเกี่ยวกับการกู้ยืมเงินเข้ามาด้วยเช่นกันค่ะขอสินเชื่อเพื่อธุรกิจนะคะหรือว่า ขอกู้สินเชื่อกับบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆหรืออะไรก็ตามแต่นะข่าวดีของคุณก็คือมีเกณฑ์ที่จะกู้ได้กู้ผ่านเช่นเดียวกันค่ะเรียกได้ว่าการที่คุณจะนำเงินมาลงทุนมาต่อยอดนั้นมีคนมองเห็นความพยายามมีคนมองเห็นความสามารถของคุณนั่นเองค่ะและในอีกมุมหนึ่งนะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูบางคนก็อาจจะมีการใช้หนี้นะคะอาจจะต้องหมดเงินไปกับเรื่องของการใช้หนี้ตัดบัตรเครดิต หรืออาจจะโปะหนี้บางส่วนที่คุณมีก็เป็นไปได้นะคะในเดือนนี้สมัยมองว่าคุณใช้เงินค่อนข้างมากนะบางคนน่ะหมดไปกับเรื่องของการลงทุนบางคนใช้ไปกับเรื่องของการต่อยอดบางคนใช้ไปกับเรื่องของการตัดหนี้ตัดสินก็เป็นไปได้ค่ะตรงนี้ขึ้นอยู่กับการวางแผนการเงินของแต่ละคนนะคะโดยรวมแล้วรายรับถือว่าโอเคมากๆค่ะและก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้รายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆนะการค้าการขายโอเคคล่องตัวค่ะรายรับไม่น่าห่วงเลยนะพยายามวางแผนการเงินของคุณให้ดีแต่สำหรับบางคนที่ติดขัดนะคะชาวลัคนาราศีธนูคุณจะมีคนรอบข้างให้การสนับสนุนให้การช่วยเหลือไม่ต้องห่วงเลยมันเหมือนกับว่าความดีอะไรที่คุณเคยทำก่อนหน้านี้แล้วพอถึงคราวที่คุณเดือดร้อนบ้างเนี่ยก็มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณนั่นเองค่ะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนไม่ว่าจะเป็นคนรู้จักไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือญาติๆของคุณก็ตามแต่นะคะโอเคตรงนี้เนี่ยไม่น่าห่วงดวงของการอุปถัมภ์เนี่ยมีเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะขอเสริมในเรื่องของรายจ่ายสักนิดนึงนะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูในเดือนนี้อย่างที่บอกไปแล้วว่ารายจ่ายค่อนข้างมากนะคะนอกจากจะหมดไปกับเรื่องของการลงทุนต่อยอดหรือชำระหนี้แล้วเนี่ยก็หมดไปกับเรื่องของครอบครัวด้วยเช่นเดียวกันค่ะหมดไปกับการซื้อของให้บุตรให้ลูกหรือการดูแลคนในครอบครัวการรักษาพยาบาลของตัวเองหรือรักษาพยาบาลคนในครอบครัวนะคะมีบางคนที่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยนะไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือคนในครอบครัวหรืออาจจะเป็นบุตรเป็นลูกคุณก็ตามแต่ต้องพยายามดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีค่ะในเดือนมีนานี้ค่อนข้างชัดเจนนะเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะของชาวลัคนาราศีธนูวางแผนการทำงานวางแผนการหาเงินแล้วก็อย่าลืมวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการพักผ่อนและออกกำลังกายด้วยนะคะอีกเรื่องนึงนะที่สมัยอยากจะเตือนกันไว้นั่นก็คือชาวลัคนาราศีธนูบางคน อาจจะไม่ได้เป็นฝ่ายกู้ แต่อาจจะเป็นคนที่ถูกกู้ค่ะ อาจจะมีเพื่อนญาติพี่น้องนะคะ หรือเป็นคุณพ่อคุณแม่เพื่อนเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะ ได้มาขอยืมเงิน อันนี้ต้องดูให้ดีระมัดระวังให้ดีนะคะ พิจารณาเครดิต พิจารณาความเชื่อถือของบุคคลเหล่านั้น ด้วยตัวคุณเองนะคะ มันมีเกณฑ์ถูกเบี้ยว มันมีเกณฑ์ถูกเลื่อนนะ คือถามว่าถูกโกงไหมมันไม่ได้ถูกโกงค่ะ แต่ว่าคำพูดคำจาคำมั่นสัญญาอะไร ที่คุณได้ยินมาอาจจะไม่เป็นไปตามนั้นนะคะ เหมือนกับเขาสัญญาว่าโอเคเดือนหน้าจ่ายคืนแน่นอน คุณอย่าเพิ่งไปหวังแบบนั้นนะคะ มันมีเกณฑ์ที่จะถูกเลื่อนออกไป มันมีเกณฑ์ที่จะถูกคลาดเคลื่อนออกไปนั่นเองค่ะ อันนี้จะต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ ก็คร่าวๆเท่านี้ค่ะสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูนะ ก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวธนูทุกท่านประสบพบเจอกับสิ่งดีนะคะ อย่าลืมหมั่นทำบุญทำทานและอย่าลืมหมั่นสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนะคะ สิ่งเหล่านี้จะเป็นสิริมงคลเสริมให้กับตัวคุณนั่นเองค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ